สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้เป็นไม้อื่นๆในสวนก็แล้วกันนะคะ น้องโชค สีไม่ค่อยแจ่มว้าวเท่าไหร่เพราะว่าอากาศร้อน น้องโชคเราอากาศร้อนสีก็เลยไม่ค่อยแจ่มเอาเป็นว่าชมไม้อื่นๆในสวนกันไปก่อนพลางๆไปก่อนนะคะ เดินชมแล้วก็พร้อมกับบอกราคาไป ต้นไหนที่ขายพร้อมขายก็บอกราคาไปพลางๆไปเนาะประมาณนั้นค่ะ ปาล์มพัดจีบนะคะ ปาล์มพัดจีบ สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ต้นใหญ่เลย ต้นใหญ่เลยนะคะ ต้นนี้แล้วก็ใบใหญ่ สุขภาพดีใบสวยเขียวปัดเลยสำหรับปาล์มพัดจีบ ปลูกไว้หน้าบ้านหน้าอาคารได้นะคะ แดดร้อยฝนร้อยได้เลยสำหรับปาล์มพัดจีบนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง แล้วก็สนแซมทอง ขออภัยค่ะ สนแซมทองนะคะ ความเป็นทองหายไปไหนหมดนี่ โอ้ อันนี้ไม่ได้หรอก เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่งามละ ไม่งาม สนแผง โอ้ ไม่ได้มาดูแล ตระกูลเดฟฟินบาเกียนะคะ เอาไปปลูกคู่กันสองกระถางนี้นะคะ สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ สองกระถางนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบรวมส่ง นี่ มันคนละลายนะคะ คนละลาย อันนี้แบบสีเขียวเขียว เขียวเขียวเยอะหน่อยนะคะ เขียวเยอะหน่อยประมาณนี้ ด่างดีด่างกระจายมาก สวยมาก แล้วก็อันนี้ก็จะออกเป็นสีขาวเยอะหน่อยนะคะ สองกระถางนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบรวมส่งก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ว่านสาวหลงค่ะ ว่านสาวหลงกระถางละสี่ร้อยบาทรวมส่งนะคะ สี่ร้อยบาทรวมส่ง หน่อเยอะหน่อเต็มเลยนะคะ ว่านสาวหลง สี่ร้อยบาทรวมส่ง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นดอกพุด พุดด่างนะคะ ดอกใหญ่ๆ แล้วก็ดอกหอม อันนี้มันเหี่ยวไปแล้ว อันนี้จะมี มี เอ่อ ตุ่มดอกมา กระถางละสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ สำหรับพุดด่างค่ะ สาคูด่าง สาคูด่างนะคะ สองร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ หมากผู้หมากเมีย เทียนมหาลาภ อันนี้หมากผู้หมากเมียเทียนมหาลาภค่ะ ดูหน่อของเขาเยอะมากเต็มกระถางเลยค่ะ สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ มีต้นแม่อยู่ต้นหนึ่งที่แบบว่าพุ่มให้กับลูกหลาน แล้วก็ต้นลูกอีกเต็มกอเต็มกระถางเลยกระถางสิบนิ้วค่ะ สามร้อยห้าสิบรวมส่งหมากผู้หมากเมียเทียนมหาลาภ อันนี้ยางอินเดียด่างหินอ่อน ยางอินเดียด่างหินอ่อนนะคะ มันแปลกแล้วก็มันสวย ส่วนมากเจอยางอินเดียชมพู อินเดียดำ อะไรประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าด่างแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะ หายากนะ วันนั้นไปเข้าเข้าไปที่สวนก็เจอต้นนี้อยู่นะคะ ก็เลยเอามา อันนี้อยู่ที่ สี่ร้อย บาทรวมส่งยางอินเดียด่างหินอ่อนนะคะ แล้วก็ต้นนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ รวมส่ง โป๊ยเซียนนะคะ โป๊ยเซียนดอกเล็กๆ โป๊ยเซียนแคระค่ะ โป๊ยเซียนแคระ จักรีนเราก็มีเยอะอยู่นะคะ เรายังมีแบ่งปันอยู่นะคะ กระถางละ ห้าร้อย บาทรวมส่งนะคะ กล้วยหอมแคระ กล้วยหอมแคระกำลังปั้นกำลังทำจำนวนอยู่ เดี๋ยวรอเยอะๆกว่านี้ค่อยมาแบ่งปันเนาะ น่ารักมากสำหรับกล้วยหอมแคระ เป็นไม้ที่ เป็นไม้มงคลด้วยเนาะ กล้วยหอมอ่ะ ไม้มงคลด้วยแล้วก็ประดับด้วยนะคะ ประดับด้วย ประมาณนี้นะคะ น่ารักมากค่ะ เดี๋ยวรอให้มันได้จำนวนเยอะกว่านี้ก่อนค่อยมาแบ่งปันกัน กล้วยหอมแคระ อันนี้ก็ตระกูลดิฟเฟนบาเกียเช่นกันนะคะ เนี้ยไป สองร้อยห้าสิบ รวมส่งค่ะ สองร้อยห้าสิบ รวมส่งนะคะ มีต้นไหนอีกเนาะที่จะแบ่งปัน ต้นนี้ ฟิโลลายเมฆ สามร้อยห้าสิบ รวมส่ง บัลลังก์เจ้าสัว สามร้อยห้าสิบ รวมส่ง รุ่นกระถางเล็ก สองร้อยห้าสิบ รวมส่ง ปาล์ม สองร้อยห้าสิบ รวมส่ง แล้วก็ จันประกายดาว สามร้อยห้าสิบ รวมส่งกระถางใหญ่นะ สิบสอง นิ้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นพุทธ อันนี้จะเป็นเศรษฐีรวงข้าว สามร้อย บาทรวมส่งกระถางใหญ่ค่ะ เศรษฐีรวงข้าว พุทธรักษาด่างนะคะ ด่างดี ด่างสวย สีสันสวย ปลูกสีสันให้บ้านนะคะ หน้าบ้าน เนี่ยค่ะ สามร้อย บาทรวมส่ง ต้นมันสูงนะ จริงๆ ต้นไม้มันไม่แพง แต่ค่าส่งมันแพงค่ะ สามร้อย บาทรวมส่งสำหรับพุทธรักษาด่าง ถ้าต้นเขาออกดอกแล้วก็ต้นมันก็จะตายไป ก็จะมีต้นใหม่มา ต้นใหม่มาแทนนะคะ มันก็จะแตกหน่อไปเรื่อยๆเนาะ เพราะมันจะเป็นหัวเหมือนต้นสาคูต้นอะไรประมาณนั้นแหละ สับปะรดสี สามร้อย บาทรวมส่งนะคะ กระถางใหญ่ สิบสอง นิ้วเป้งๆเลย แล้วก็ ก้านทอง เออไม่ใช่ ก้านส้ม ก้านส้มค่ะ อยู่ที่ สี่ร้อย บาทรวมส่งนะคะ ช้างเหลือง ช้างเหลือง ลิซ่าจับช้างเหลือง ดันช้างเหลือง ช้างเหลืองไม่ มันไม่ ไม่ ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขามีกันเยอะแยะเต็มไปหมดแล้ว แต่ก็สวยดีนะคะ เลี้ยงเล่นๆ ใครยังไม่มีก็ ชุดนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ รวมส่ง ได้ช้างเหลืองหนึ่งต้น แล้วก็เศรษฐีก้านทองหนึ่งต้นนะคะ สองกระถาง สามร้อย เอ่อ สองกระถางอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ รวมส่งค่ะ สองร้อยห้าสิบ รวมส่ง ใครที่ชอบโกศลก็เอาไป โอ้ มันเพลี้ยลงเนาะ มันไม่ได้เลย ตายแล้ว อืม ดูแลไม่ทั่วถึง เพลี้ยลงหนักมาก จักรีน จักรีน ห้าร้อยห้าสิบ รวมส่งนะคะ นั่นอื่นๆนี่พาไลโซ ขายไม่หมดก็เอามาเก็บไว้ เอามา เอามาตั้งไว้ โอ้โห มันสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย ช่วงนี้ก็จะแบบทำร้านเสื้อมือสองด้วยเนาะ ต้นไม้ก็รู้สึกว่าจะมีเวลาให้กับต้นไม้น้อยลง ซอฟๆ drop ๆลง ก็กำลังลุยร้านเสื้อมือสอง แต่ก็ไม่ได้ทิ้งค่ะ พยายามที่จะดันไปทั้งสองช่องเลยสำหรับร้านต้นไม้และก็ร้านเสื้อ แต่แม่ค้าก็จะเหนื่อยหน่อยหนึ่ง แวบไปแวบมานะคะ งานก็เยอะหน่อยหนึ่ง ปาล์มค่ะ เอาไปประดับหน้าสวนหน้าร้านนะคะ สามร้อยห้าสิบ รวมส่งค่ะ ว่านนางคุ้มนี่ไม่อยากให้พลาดเลย ใบใหญ่มากนะคะ ใบใหญ่มาก ว่านนางคุ้ม สามร้อยห้าสิบ รวมส่งค่ะ มีแบ่งปันให้สองกระถาง ใบใหญ่ ใบใหญ่จริงๆเลยนะคะ สามร้อยห้าสิบ รวมส่ง แล้วก็กอริออซัมนะคะ กอริออซัม ลูกเขารดต้นไม้ยังไงมันแห้งแห้ง กอริออซัมค่ะ สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ไทคอนเราก็มีแบ่งปันค่ะ ไทคอนอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ รวมส่งนะคะ มีจำนวน นี่ค่ะ สามร้อยห้าสิบ รวมส่งสำหรับไทคอนกระถาง สิบ นิ้วนะคะ กระถาง สิบ นิ้ว อันนี้จะเป็นกล้วย กล้วยแดง กล้วยแดงเป็นกล้วยประดับ สามร้อยห้าสิบ รวมส่ง เฟิร์นคอบรา เฟิร์นคอบรา สามร้อยห้าสิบ รวมส่งเช่นกันค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวเอาไปไว้ใน ในร้านต้น ในร้านเสื้อดีกว่า จะได้แบบ เอ่อ ฟอกอากาศด้วยเนาะ เอ่อ คู่นี้ คู่นี้จะเป็น กวักมรกตดำ แล้วก็ฟิโลดาบเงินนะคะ สองกระถางนี้เอาไป สี่ร้อย บาทรวมส่ง แล้วก็คู่นี้กวักมรกตดำ กระถางใหญ่นะ ไม่ใช่กระถางเล็กนะคะ ฟอร์มก่อด้วยนะ แล้วก็อโกนิมาหนึ่งต้นนะคะ เอาไปที่ สี่ร้อย บาทรวมส่ง อันนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ รวมส่ง โอ้ยมันผ่านไปหลายอาทิตย์และดอกก็ยังทนทนนะคะ สำหรับสร้อยไข่มุกค่ะ สร้อยไข่มุกดอกทนมากเลย นี่ก็ เริ่มโตเริ่มงามแล้วสำหรับเมาะป่าด่างเหลืองค่ะ เมาะป่าด่างเหลืองกระถางละ เจ็ดร้อย บาทรวมส่งแถมอโกนิมาไปหนึ่งต้น เมาะหนึ่งต้น แล้วก็อโกนิมาหนึ่งต้น เจ็ดร้อย บาท อโกนิมาหนึ่งต้น เมาะหนึ่งต้น เจ็ดร้อย บาทนะคะ จับคู่กันไปแบบนี้เลยนะคะ กำลังงามสำหรับเมาะป่า เมาะป่าด่างเหลืองใครยังไม่มีก็จัดไปนะคะ มันจะสวยตอนฟอร์มฟอร์มโตค่ะสำหรับเมาะป่าด่างเหลือง มาดูสนทรายทอง สนทรายทองนะคะ แดดร้อยฝนร้อยได้เลย สี่ร้อย บาทรวมส่งค่ะ สี่ร้อย บาทรวมส่งนะคะ โกศลค่ะ สามร้อย บาทรวมส่งนะคะ แล้วก็ ชบาด่าง สามร้อย บาทรวมส่ง แล้วก็โกศลต้นใหญ่ต้นนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ใหญ่มาก ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับโชคเดี๋ยวค่อยลงคลิปโชค เป็นส่วนตัวไปก็แล้วกันเนาะไม่แจมกับต้นอื่น ใส่ใบสัก ด่าง เออไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ใช่ <laughs> ใบสักด่างนะคะสักด่างห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะห้าร้อยบาทรวมส่ง โอ้สี ออกดีสีดีนะคะสำหรับชวนชม อันนี้เป็นดอกสีเหลืองๆแบบนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นดอกสี ดอกซ้อนเหมือนกันแต่ว่าน่าจะดอกเป็นดอกสีชมพูค่ะสองกระถางนี้ไปสามร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ สองกระถางนี้ไปสามร้อยห้าสิบรวมส่งสำหรับชวนชมมันมีให้ชมแค่ดอกต้นนี้แต่ต้นนี้มันมันไม่มีดอก พลูปีกนกอืมอ้วนนี้ดอกมาสองดอกแล้ว น้ำเชื่อมมาแล้วได้จัดผสมไม่มีเกสรตัวผู้ให้ เนี่ยน้ำเชื่อมเยอะแล้วเกสรตัวผู้ต้นอื่นดันไม่มีซะด้วยในวันนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่งสำหรับเศรษฐีเงินหนาใบช้อนกลมเศรษฐีเงินหนาใบช้อนกลม หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่งกระถางสิบห้านิ้วนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับโชคเก้าชั้นต้นนี้แล้วก็พลูปีกนกสามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งพลูปีกนกสามร้อยห้าสิบรวมส่งโอ้ มันคุ้มมากนะคะคุ้มมาก อาโกนิมา อโกนิมานะคะ งามๆ สีสันสวย แหม่มชอบสีแดงๆอ่ะ จะเอาติดไว้ปลูกไว้ประมาณนี้นะคะ ติดติดสวนไว้ แซมแซมกับโชคเก้าชั้น เพราะว่าชอบไม้ที่สีจัดจ้านดีนะคะ ชอบไม้สีจัดจ้าน เราเอามาไว้กับในสวน ไม้เขียวๆ ใบเขียวๆ แหม่มไม่เท่าไหร่อ่ะ บางคนเขาก็ชอบเลี้ยงใบเขียวเนาะ แต่อันนี้ชอบสีจัดจ้านประมาณนี้ อโกนิมาหนึ่งต้น แล้วก็ว่านเพชรนารายณ์หรือว่าจอมโจรกลับใจหนึ่งต้น เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ต้นนี้ เออ ต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ สวยมากค่ะ ฟลอริดาด่าง อันนี้ก็ฟลอริดาด่างเช่นกัน อันนี้สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งสำหรับกล้วยปาปัวนิวกินี เดี๋ยวจะพาไปดูลูกเนาะ ปาปัวนิวกินีจะมีลูกให้ชมหลัง เอ่อ ข้างๆสวน เดี๋ยวพาไปดูลูกกันดีกว่า อันนี้เสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์ดำชมพูกระถางละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่ง หน่อเยอะมาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะคะ หวยค่ะ ใบหวย เป็นเลขที่บัญชีโอนเงินให้ ให้ลูกค้า ก็เลยจดเอาไว้ตรงฝ่ามือ นี่คือหวยงวดต่อไป <laughs> อันนี้เสน่ห์จันป่าประกายทอง สองพันห้าร้อย บาทนะคะ โอ้ ดูฟอร์มของเขาสิ สุดจริงๆนะคะ สุดๆมากค่ะ เสน่ห์จันป่าประกายทอง วาสนานะคะ วาสนา ต้นนี้ เจ็ดร้อย บาทรวมส่งก็แล้วกันค่ะ เจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะคะ สำหรับไม้ใบเราก็น่าจะมีประมาณนี้ ไม่ค่อยได้มีเยอะ ไม่ค่อยได้ลงเยอะ อันนี้ อันนี้ เอ่อ อะไรนะ ไผ่ญี่ปุ่น ไผ่ญี่ปุ่นค่ะ สวยดีนะ กระถางละ สามร้อย บาทรวมส่ง แล้วก็สับปะรดสี สามร้อย บาทรวมส่ง มันเป็นกระถางใหญ่ มันก็เลยแบบ มันค่าส่งมันจะแรงเนาะ มันจะหนัก ไผ่ญี่ปุ่น อีก อีกต้นหนึ่ง สีสันสวยมาก สามร้อย บาทรวมส่งนะคะ แล้วก็กล้วยน้ำว้าค่อม เก้าร้อย บาทรวมส่ง มีจำนวน ไปดู เอ่อ ลูกปาปัวนิวกินีกันดีกว่า อันนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้าด่างพระราชทานค่ะ ต้นแม่ด่างดีมากเลยค่ะ ต้นแม่ด่างดีมากๆเลยนะคะ น้ำว้าด่างพระราชทานลูกก็ด่างดีมาก แต่ว่าแสงมันย้อนค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แสงมันย้อน เออ เพลี้ยแบบสุดๆเลยยาย ปลูกต้นอันนี้ เนี่ยต้นอะไร เหลือจากอาหารนกแล้วก็มาเทตรง ตรงโคนกล้วย มันก็เลยแบบเพลี้ยลง เพลี้ยสุดๆเลยเนี่ย แหล่งเพาะเพลี้ย มาดูปาปัวนิวกินีตามที่บอก โอ้ย สีทองอร่ามแบบ ทองทองทอง ขอไปขายไปจำนำได้ไหมแบบนี้ ขอไปขายไปจำนำได้ไหม ดูโลกของเขา มันร้อนค่ะ มันร้อน มัน มัน มันแกรน ลูกมันแกรน นี่ ลูกสีเหลืองทองแบบสุดๆ หมดแล้วแหละ มันไม่มีลูกให้แล้วแหละ มันเหลือแต่ปลีละ โอ้ยตายแล้ว มันเหลืองจังเลย เหลืองแบบสุดๆเลยจริงๆ ปาปัวนิวกินีนะคะ ก็จริงๆนะปลีนี้มันก็ใหญ่อยู่นะ ควรที่จะมีลูกเพิ่มมาอีกได้นะ ควรที่จะแบบว่ามี มีเพิ่มมาอีกสักหวีสองหวี แต่มัน มัน มันขาดน้ำ มันขาดน้ำ เนี่ยค่ะ ลูกเขา สีเหลืองอ๋อยเลย เหลืองอ๋อยเลย ดูต้นนี้ไม่ได้แยกหน่อไปขาย เพราะว่ามันเหลืองเยอะมาก มันไม่มีความเขียว ก็ต้องให้มันอยู่กับแม่มันแบบนี้ จริงๆจะต้องให้มันมีความเขียวบ้างค่ะ มันเหลืองเยอะขนาดนี้มันเบิร์น แต่เรามีต้นที่ที่ขายอยู่นะ ที่ในกระถางที่หม่ำลงไปตะกี้ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่ง อันนี้ก็ลูกของเขาเนอะ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งอ่ะ ปาปัวนิวกินีที่ลงกระถางตะกี้ แล้วก็ต้นนั้น นู่น ต้นนู้น มันร้อน มันเบิร์นซะแบบสุดๆจริงๆเลยค่ะ ร้อนมาก ไม่ได้ เรื่องได้ราวหรอกสำหรับต้นกล้วย เพราะว่าอากาศบ้านเราแล้วก็กล้วยนอกแบบนี้แบบโอ้ตายแล้ว มันต้องมีที่ร่มให้เนาะ ปลูกแบบประมาณมีร่มต้นไม้ใหญ่บางๆหน่อยหนึ่งเขาจะสวย แต่อย่างนี้คือกลางแจ้งโล่งๆแบบนี้เลยอะโล่งๆแบบนี้เลย มัน มัน มันน้ำมันไม่ได้ มันไม่ถึง น้ำได้นะ รดน้ำทุกวัน แต่ว่าอากาศมันไม่ได้ค่ะ อากาศมันไม่ได้ ประมาณนี้ค่ะ จบกันที่ปาปัวนิวกินีกันแล้วกันนะคะ ใครอยากได้ต้นที่จะไปเอ่อปลูกไว้ที่บ้านที่ร้านก็จัดไป ปาปัวนิวกินีมีอยู่หนึ่งต้น สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่ง แล้วก็กล้วยฟลอริดาด่างก็มีอยู่หนึ่งต้น สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ